Gotcha. Yeah, they removed the rope
And we put it in the video too.
ทรายไม่ใส
Wow,
มันหนามัน
อืมน้ำใสเพราะว่าฝนตกเยอะน้ำมัน
มัน มันหนาวไหมมันเย็นไหม
น้ำมันก็ต้องเย็นอยู่แหละคุณพ่อมันหน้าหนาวค่ะ
เนี่ยสวยมากเลย มาไหมอะไรนะ มาดูมาดู
ไม่เอาไม่อยากลงน้ำ
เห็นลูกมาที่นี่เอ้ยค่ะ มาที่นี่ค่ะ
ไม่อยากลงน้ำ
ไม่
ฉันกลัวตกน้ำ
You're not falling again, are you, mate?
Remember when you fell on the rock and then it was really funny and everyone was trying not to laugh? But and then you were there being sad.
Yeah.
ทรายมัน ไม่อยากลงไป
มันมันจมอ่ะ
ถ้าฉันตกน้ำเธอ
Yeah.
โอ้ยถ้าตกเนี่ย
ไม่ต้อง
ไม่ ถ้าตก
ละไหลไหม ที่เจ้าอยู่ไหม
ทุกคนเลือกบ้านได้ใครอยู่บ้านไหน
I'm this house.
เอ่อ ผมจะ โดนอยู่แล้ว
Dad, get away from my house.
มันสวยจัง Let me try. I want to look at that rock and see if there's any yeti.
ลงไปทำไมคะ
One, two.
Away.
I think this way's the best way.
<laughs> เลื่อน มันเลื่อน เดี๋ยวตกอะไร
Come on, Ellie, you can do this.
Okay, that's
Other people have tried, I think, with this one, it's already snapped. It's pretty tricky, man.
that was not the song.
Okay, you gotta get up. You gotta get the wooden steady. So. Throwing grenades. You're throwing grenades.
Yeah.
Alright, you gotta find the first person to find a froggy, froggy.
Froggy.
Froggy. Mm. Mm.
A cat. Froggy.
Come on, come on. Learn there?
I don't know.
Uh, I learn.
อะไรคุณพ่อ
Black petrol.
อ๋อ นกกระตั้วดำค่ะทุกคน เดี๋ยว
หางแดง
เดี๋ยวพามาดูนกกระตั้วดำนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดู
Wow, you can see how high the water went because all the
นกกระตั้วสีดำค่ะ หาง แดง
Well, it did rain yesterday.
แถวบ้านเราก็มีเป็น เอ่อ เป็นนกกระตั้ว แต่ว่าตรงหัวเขาจะเป็นสีเขียวนะพ่อเนาะ เพราะทุกใกล้บ้านเรามันจะเป็นหัวสีเขียว
ลื่นมาก It's really good.
วันนี้เราจะ กินส้มตำกันนะคะ ตำส้มตำ นี่
Mom, do you have my work?
นี่ไงครับ กินส้มตำพ่อกินตำไทยใช่ไหม ไม่กินรวม โอเคพี่พี่จะตำไหมคะ
Uh-huh.
โอเค เอ่อพ่อจะกินไหมคะส้มตำ
กิน
โอเคเรามีผัด
โอ้
เส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ
Is this the little mini one?
ครับ
What happened to these bits?
นี่แหละเป็นเหมือนเคลค่ะเวลาเขาเผามันก็ สีมันทำให้สีไม่เหมือนกันค่ะเวลาเขาเผา โอเคเราตำให้คุณพ่อก่อน
Okay.
ไม่มีพริกของพ่อไม่มีพริก
Okay.
โอเค เดี๋ยวใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลแล้วใช่ไหมพี่โอเคพอก่อนค่ะเอามีดให้แม่หน่อยพี่
This.
ค่ะ พ่อก็จะกินตำไทยเนาะ พ่อเอาพริกไหมพ่อไม่เอา
ไม่เอา
พี่ใส่น้ำปลาค่ะใส่น้ำปลาให้พ่อ ค่ะใส่ไปเลย
That's how when to stop, okay?
มันต้องอายนะ ใส่เยอะ
น้ำปลาจะใส่เยอะเพื่ออะไรคะ โอเคของพ่อนิด หนึ่ง
Wow, that's crazy.
ไม่ใส่พอแล้วค่ะพอก่อนเดี๋ยวเค็ม ใส่มะเขือเทศให้คุณพ่อด้วยแล้วก็ ปลาร้านิดหน่อยค่ะ ปลาร้าไหมคะ
ครับผม ปลาร้าปลาไหล
ปลาร้าปลาร้า โอเคพี่ ใช้ช้อนคนแบบนี้ค่ะคนๆแล้วก็ตำตำคนๆที่ตำตำใส่น้ำตาลให้พ่ออีกค่ะ
Is that sugar?
ค่ะ มะพร้าวน้ำตาลมะพร้าว
มันมาจากต้นมะพร้าวเหรอ
มาจากดอกมะพร้าว
เขาทำยังไงปีมันมัน
ไม่เขาดอกมะพร้าวใช่ไหมเราตัดแล้วก็มี ไม้ไผ่เอาไปรองตอนคืนมันจะหยดหยดหยดเป็นน้ำหวานออกมา
อืม
มีอันนี้ด้วยคุณพ่อ
โอ้ว้าวลองชิมอันนึงได้ไหม
ได้ค่ะนี่ไง
อันนี้มันมันโอเค
ค่ะ มีผัดก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะทุกคน
โอ้มี
I think I need to try some of this.
ด้วย กรอบ
โอเคไม่เผ็ดนะ
กรอบ
อร่อยไหมพี่คุณพ่อ
It's sweet.
ใช่พ่อชอบ sweet ไง
Mm. Boom. Yeah, man. Yeah, right. That's enough. Hold that.
Okay.
โอเค
Mm, ขโมยเหรอ
I'm being nice.
เท่าไหร่ attack.
โอเคโอเคจานเธอจะรับช้อนอยู่นั่นพี่เอาช้อนให้พ่อค่ะส้มตำของคุณพ่อนะคะทุกคน
It's all right.
พ่อส้มตำเธอมันขาวมัน
อืมมันดูดีครับ เอ้ยเก่งมากทำอาหารด้วยทำอาหารเก่งมากเลยทุกคน
ของเธอพ่อ
ทุกคน
เอาส้มไหมคะ
อ่าครับผม
เอาละจานมาครับ
No thanks, I don't want that.
What you want?
Uh,
โอเคเอาเธอกินเผ็ดไหมแต่ว่าถ้า เรา
I want to eat spicy, but I don't want it like too spicy. I want it a little bit spicier than that, but I don't want it too spicy where I can't finish it.
โอเค โอเคพี่มีพริกไหมครับพริกยังไง
อืม
หนึ่งเม็ด
And don't make too much.
หนึ่งเม็ดหรือสองเม็ดหนึ่งพี่เธอจะกินเผ็ดเหมือนแม่ใช่ไหม
Um, yeah.
Or you want less spicy like Thailand?
What about the rest of this, mate? What about the rest of this, mate?
This is the one with the whole thingy my Bobby for himself. That's what I thought.
And the turkey for myself.
กระเด็นช่วยด้วย
ระวังแม่เอาแว่นตาไหมปัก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 
มะเขือเทศให้เทเลอร์หนึ่ง
เขามีสอง
สองที่ไหนล่ะไม่ต้องกินอะไรทำไมเธอไม่ชอบอ่ะพี่มะเขือเทศ
<laughs> Oh, oh, you showed me. I learnt my lesson.
<laughs> Yes, you did.
อือฮึ
<clears throat> อร่อยไหม
ครับครับนั่งกินนี่ด้วยเผ็ดไหมคุณพ่อ
นิดหน่อย
นี่นี่หน่อยไม่ได้ใส่พริกเลยเธอเธอมั่วซั่วมาก
ไม่ ไม่ไม่ยังไงเพราะมีเพลงในบาร์มันแซ่บด้วย
น้ำน้ำไอ้มะนาวหรือเปล่ามันแสบเพราะมะนาวหรือเปล่าคุณพ่อ
ที่นี่มันแพ้มัน
มันไม่เผ็ดเดี๋ยวชิมก่อน
Can I try a little bit?
อือฮึเด็ด
<laughs> Thanks.
You should play Falcon soon. Mm.
Hunting.
นี่ส้มตำของคุณไทเลอร์ค่ะ นี่ค่ะคุณไทยแล้วคุณปา
Thank you.
Hey, this is extra yummy today.
เฮ้ยพี่ลี่
Oops.
เปลี่ยน
Why you sound surprised?
Um, what do you mean?
You just explain to them, mate.
นี่ค่ะ
จริงๆมันเพราะมันเผ็ดผมไม่รู้ยังไงมันดีอร่อยมากมันพอดี
Are you crying?
นะ
มันเผ็ดได้ยังไงคุณพ่อไม่ได้ใส่พริกเลยกระเทียมหรือเปล่า
ไม่
กระเทียมเหรอ
ไม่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 พริก
ไม่ ไม่ได้ใส่พริกเลยอย่ามั่วมั่วได้ไหมเล่าไม่ต้องมั่วด้วยเนี่ยอร่อยไหมครับคุณไทยละ
Y- yes.
<laughs> ถ้าไม่อร่อยจะโดนไม้เรียว
มันอร่อยจริง
No, it tastes so bad, Mom. Don't ever make this <laughs> again. I'm only kidding.
เราไม่ต้องกินเผ็ดมากหรอกคุณแม่พี่ไปไปเที่ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่แตก
Yeah.
Where you going, eh?
Vivid.
Vivid. What's that?
To the city.
ๆเอามีไฟในเมืองใช่ไหมมีไฟสวย
ไปโชว์ โชว์แสงสีไฟแสงสีเสียงแสงสีไฟ
ๆจะไปกับกี่คนพี่กี่คนจะ
ทุกปี
Oh,
ไปกับเธอ
um, like seven.
ไปยังไงคะขึ้นรถ
เจ็ดคนนะ
ไปยังไงพี่
The train.
คนรถไฟไปจะกลับมายังไง
Uh, Olivia's dad.
พวกคนไม่มีจะมารับ
จะพอเหรอพี่ตั้งแปดคน
Because he works there.
ใครทำงานในเมืองด้วยเหรอ
ตั้งเจ็ดคนจะพอเหรอพี่ที่รถอ่ะมันจะ
No. Oh no, we're kicking <laughs> two people out.
จริงเหรอใจร้าย จัง
No, but they said they were getting picked up, so. So me, Ada, and Olivia and Grace are going back to Grace's house. And then,
เซลไนเด้อโอ้
yeah, and then
ชิม
So
the rest.
you and who?
Mm-hmm.
My my ear, my ears aren't as big as yours, so sorry.
Yes. Mum, this tastes really good.
Oh,
อ๋อ
อร่อย มาก
oh, oh, oh.
อ๋อเก่งจังคุณไทย
Oh, you did not.
เอาอีกได้ครับมีเหลืออยู่ใช่ไหมโอเคพี่อ่ะชิมดูสิถูกใจหรือยัง
Oh yeah.
เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวถ้ามันโอเคแล้วก็
อืม
ขอโทษที
อร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหม
ครับคุณแม่
อ๋อ โอเคพี่ลี่ได้แล้วค่ะพ่ออีกไหม
Yeah.
ผมยังมีได้ไหม
ได้สิทำมาให้กินนะคะ
No, you can't.
เพราะว่ามันมีน้ำอยู่แล้วถ้ามีข้าวมันจะดีด้วยใช่ใช่ซอสดีมากพี่ขอบคุณ
You're welcome.
ที่ตำส้มตำให้พ่อ อร่อยมาก
อืมทำแบบนั้นทุกคนได้ครับ
เรามีถุงขยะด้วยทุกคนใส่ขยะ
Wow, super responsible.
ถ้าใครมีขยะ
You should get your license before I qualify. I think you guys are never bored getting planes, helicopters.
No, most of my friends aren't into that.
Really, really into Barbie. <laughs>
Yeah, that's what they're into.
So what are they into? Just tank stuff? Like,
No, no, no. Um, there's only actually a few people that are into like tank stuff. It's me, Harry, and that's it.
really? Who else do you play with though? Or is it Minecraft you usually play?
No, we just uh usually play simulators, and it, on other times we're usually all playing different games, but we're all still talking to each other.
อืม
Hmm,
อร่อยด้วย
Don't that
that's cool.
ยำเองได้
very sad.
Because I've just got really good eyesight.
You do. Well, it's me,
อืม
right? Mm.
อยากลองไหมคุณทาระอยากลองของแม่ไหมไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอก
Mm. Mm.
อืม
อร่อยมากครับ
ขอบคุณค่ะ
Yum yum in my tum tum.
ยายที่ลือ
อืม Oh, poor Ellie's gonna be full. Not gonna, gonna be able to eat any more jerky. ไข่ไหมโอเคอร่อยเดียวว่าผมยังเก็บไข่ Oops. <laughs> Hey, it's not, it's not.
เธอขโมยไข่เหรอ
อืมคนที่ทำงานผมถามผมว่าอ๋อมีไข่แดงมีไข่ไหมเราอยากซื้ออ๋อมันหมดแล้ว
มันไม่ไข่แล้วหน้าหนาว
ไม่ไม่ผม
แต่จริงแล้วไก่เรามันไข่อยู่สองสามเรามีประมาณสิบห้าตัวใช่ไหม
อืม
แต่ว่าไข่มันมันไข่อยู่ประมาณสี่ห้าตัวแต่ว่าเราไม่อยากแบ่งใครเพราะ ช่วงนี้ไข่มันแพงนะคะ ที่นี่เพราะว่ามันมีโรคระบาดค่ะเขามันก็เลยไม่มีไก่ให้ไข่ค่ะทุกคน ถ้าใครมีไก่อยู่หลังบ้านแปลว่าโชคดีมากๆเลย
Mm.
I, I want some
Yellows,
เย
jerky.
you wouldn't like it.
้โอ้ยดูคุณพ่อได้อะไรทุกคน
Oh, oh, no hang.
เนื้อ เนื้อ เนื้อแห้งค่ะทุกคน
Yes, yes.
Best thing in the world.
Oh, chungus.
It's cold now.
Mmm. Mm.
อร่อยไหมคะ โอ้พี่มาแล้ว พี่มาแล้ว
Oh.
That was a good bit too.
Mm-hmm.
<laughs> มันเหนียวไหมพี่
อร่อยไหมคุณไทยละ
Yeah, it tastes good.
Mm. So good เนี่ยแม่
ไม่เอาค่ะ เนื้อ วัว
This one's got your this one's got your name on it, mate.
Mum.
ไม่เอา ไม่อยากกินมันเป็นเนื้อวัวมันได้กลิ่น เวลาฉันกัดไปได้กลิ่น
ลุงไม่เอาเหรอเธอคิดว่ารักเล่นแม่นนะ ฮะ
<laughs> ใช่
นี่ไงเขาจะเริ่มกินไม่ใช่จะเหม็น
ไม่เอา ไม่เอาฉันจะกินฉันจะกินอาหารของฉัน
Come on, man. อันหนึ่งชิ้นครับ
ฉันกำลังกินข้าวอยู่ค่ะฉัน กำลังกินส้มตำอยู่
Okay, don't say set. ต้องจะโยนใส่จานไป
<laughs> ไม่ต้องโยนโยนมาเพื่ออะไรล่ะ
So you can eat it on accident.
Yeah.
ใครอยากได้ทิชชู่บ้าง
ไม่พ่อมีเสื้อผ้า
Um,
เช็ดกับเช็ดกับเสื้อเอาเหรอ เหมือนเด็กเหรอ
อือฮึ
อร่อยไหมคะคุณ พี่
That's a good piece.
super yummy.
เย้พี่เลย
Thanks, guys.
อืม
ฉันมีไข่พ่อ
จริงเหรอ
Stop.
ไข่อะไรข้างล่าง ไม่ใช่ไข่
ต้องทำแน่ <laughs>
Because you traded. <laughs>
จานฉัน นะ
They're like, where the hell did they come from? You see poo babies.
ถ้าฉันมีไข่
<laughs> Then Jackie got some doing my pee.
Well, they added, added a lot of seasoning to this.
Well, I did say
พ่อบอก
a lot of season.
พ่อให้เขาใส่เยอะๆ
Yes. Look at that chunkus.
ส้มตำ กินหลายคนแบบนี้มันอร่อยค่ะทุกคน กินคนเดียวไม่ค่อยอร่อยนะ
Thank you.
จริงเหรอ
กินคนเดียวมันเหงาไงพ่อ ถ้ากินหลายคนนะมันสนุก เข้าใจไหมส้มตำอ่ะ
อือฮึอือฮึ
นี่จึงต้องใช้ส้อม ยังส้อมก่อน ต้องใช้ส้อมม้วนอย่างนี้มันถึงสะใจ นี่ต้องกินกับนิ้วมันถึงจะสะใจ แต่ว่า ไม่อยากกินกับนิ้ว เพราะว่ามันน่าจะแสบตา
<laughs> นั่นไง
Uh,
<laughs>
I knew what you were doing.
Look at that. Jeez. Meaty goodness.
อืม เกี๊ยวกีกับน้ำส้มตำ
<laughs>
<laughs> เอาเนื้อแห้ง
What a combo.
เอาเนื้อแห้งมาจิ้มกับน้ำส้มตำคุณ เนื้ออบแห้ง
Maybe it'll come back alive.
ส้มตำส้มตำ
Mm.
โอ้พี่
<laughs>
พี่ใหญ่มาก
It's all attached. They didn't cut it properly.
It's starting to get cold now.
But it's
อืม
I'm gonna warm. I have like some five layers on.
เออ I have like three เออ
Oh,
I'm gonna hurt you.
แล้วใส่เสื้อตัวเดียวนะ
I have two I have shirt and then and then I have I have
You knew it was coming to you.
Yeah.
เกิดอะไรขึ้น
And then I slipped.
Ellie got
อะไรเกิด ขึ้น
But then when he was trying to help me, I...
จะทำพ่อเปียกเหรอพี่
Because he did it to me.
น้ำนะพี่นะ
You're on my own.
Yay! Uh, <laughs>
มาเย่เย่เย่พี่ระวังชนหน้านะ
It's been here a long time.
อืม
Oh my god.